สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆชาว YouTube มาดูรถขุดเล็กครับ ตักดินใส่กำแพงครับ ถ้าใครมีงานอาชีพนี้นี่ดีนะครับ เล็กๆเข้าท่า ขุดวางท่อในหมู่บ้านเนี่ยโอเคนะครับ ตูดสั้นๆแบบนี้ ผิวมากครับ ผิวมาก เล็กๆ นี่ อยากได้สักคันเด้ ถ้ามีงานประจำ เขาทำงานร่วมกับบริษัทประจำเลยนะครับนี่ ฝนจะตกแล้ว วันละ 3,500 สบายสบายเลยนะ น้ำมัน 600-700 นี่ทำได้ทั้งวันครับ แต่ว่าไม่เหมาะกับเอามาลอกนา มันเล็กไป ทำงานในบ้าน ทำงานตักดินเข้าคานอะไรอย่างนี้นี่ เหมาะครับ เล็กๆ เข้าง่ายออกง่าย ตูดสั้นด้วย เร็วนะครับ ฟืบฟ้าบฟืบฟ้าบ ถ้าตักดินนี่ต้องใส่บุ้งกี๋ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ใส่ความเร็วเอา ได้วันละ 30-40 เที่ยวก็อยู่ได้แล้วครับ แต่ว่าผมว่ามันเหนื่อยมากเลยนะ รถเล็กๆ นี่ ทำงานตักดินใส่รถดำนี่ ไม่เหมือนรถใหญ่นะครับ รถใหญ่จะช้าแต่มันก็ไม่เหนื่อย ไม่จำเป็นต้องฟืดฟาดก็ได้รถใหญ่ รถเล็กนี่กดดันตัวเองครับ อยากได้เที่ยว ทำให้ตัวเองเหนื่อยมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่นี่เรื่อยๆ 100 กว่าเที่ยวนี่มันได้อยู่แล้ว รถเล็กทีนี้สมมุติว่า เขาเคยทำสถิติไว้ 50 อย่างนี้ เราไปขับ เราก็จะพยายามทำให้ได้มากกว่าเขา ให้ได้ 60 ก็จะเหนื่อยนะครับทีนี้ แล้วก็รถดำก็จะมากดดันเรา ฝนตกแล้วครับ ทำให้เราเหนื่อย ตอนเย็นมาในเพลียนะครับ นั่งอยู่ข้างในมันก็ไม่สุดแขนสุดขาเท่าไหร่ ไม่เหมือนรถใหญ่ ได้เหยียดขาได้เต็มที่ครับ อ่ะฝนมาแล้ว น่าจะไม่ได้ยินเสียง รถละ เสียงรถก็ยิ่งดังเบาเบา ซูมเลยนะครับ จากบ้านเลยนะ ซูมเลย ระยะประมาณกี่เมตรนี่10 เมตรได้หรือเปล่า ยืนอยู่บ้านเลยครับ ไม่ได้ไปใกล้ ภาพปกติครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ